อยากไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่กลัวเอเจนซี่หลอก เก็บเงินแล้วหาย ตามไม่ได้ หรือตอบช้า ส่งเด็กไปแล้ว ติดต่อไม่ได้ หรือไม่ดูแล ความกังวลนี้จะหายไปเมื่อไปกับ GENT GENT เราเป็นเอเจนซี่สายเลือดไทย ที่มีมาตรฐานระดับโลก โรงเรียนทั่วโลกโหวตให้เราเป็นเอเจนซี่ยอดเยี่ยมของเอเชีย ในระดับมัธยมศึกษา โดย Study and Travel Magazine ในปี 2022 และ 2023 GENT เราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการส่งเด็กนักเรียนไปเรียนต่อมัธยมในต่างประเทศ ทั้งในอังกฤษ อเมริกา แคนาดา และนิวซีแลนด์ รวมถึงโครงการ Summer Course เราก็เป็นเอเจนซี่อันดับต้นๆของประเทศไทย เอาจริงๆเอเจนซี่ในประเทศไทยมีคุณภาพหลายแห่งนะครับ แต่เอเจนซี่ที่มีความเชี่ยวชาญ รู้ลึก รู้จริง ในทุกๆประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับมัธยมศึกษาในต่างประเทศเนี่ยมีไม่กี่แห่ง และชื่อที่มักถูกกล่าวถึงเสมอก็คือ GENT นั่นเอง ไม่ใช่แค่ข้อมูลที่รู้ลึกรู้จริงในแต่ละประเทศนะครับ แต่ GENT เรามีทีมงานที่เป็นมืออาชีพ ที่ดูแลน้องๆ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนจบการศึกษา 12 ปีที่ผ่านมาไม่ใช่เป็นเพียงตัวเลขเชิงปริมาณ แต่เป็นเชิงคุณภาพ ที่เราได้แสดงถึง quality of service ที่มีให้กับผู้ปกครอง และ reliability ที่เราได้รับจากทางผู้ปกครองและน้องๆ รวมถึงโรงเรียนในต่างประเทศ เราไม่อยากเห็นผู้ปกครองบอกว่าทำไมถึงเจอ GENT ช้าไป ทำไมที่อื่นไม่ให้ข้อมูลแบบคุณ เพราะฉะนั้นอย่าลังเลที่จะเลือกไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างสบายใจกับ GENT โดยปกติแล้วทาง GENT จะจัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็งานแฟร์เพื่อเป็นการให้ข้อมูลกับน้องๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ โดยในวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้ ทางเราจัดงานนิทรรศการศึกษาต่อมัธยมที่ประเทศอังกฤษ โดยมีโรงเรียนมาตั้ง 22 โรงเรียนนะ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีความหลากหลาย มีโรงเรียนที่เน้นวิชาการ เน้นกิจกรรม เน้นกีฬา มีทุนการศึกษามอบให้นะครับ นอกจากนั้นยังมี Counseling Corner สำหรับใช้ในการตัดสินใจในการเลือกโรงเรียน และการเลือกตัดสินใจไปเรียนต่อมัธยมที่อังกฤษ แล้วพบกันวันที่ 29 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมเวสตินแกรนด์สุขุมวิท อย่าลืมลงทะเบียนนะครับ